สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ควยตูบนะครับ ทักทายกันวันนี้วันสิ้นปีนะครับ ตอนนี้พี่ตูบกำลังจะทำการรื้อผักบุ้งนะครับ จะจับปลาหว่านแหนะครับ ลงปลาในสระนะครับ อันนี้ได้ เซียนปลามาจากโน่นนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ สิงห์ใบกระท่อมนะครับ เสือน็อตนะครับ เสือน็อตแห่งบ้านไผ่นะครับ
โอ้ไปตัวตีตัวเดียน
อันนี้อันนี้ไม่ได้จ้างเยอะนะครับนี่ จ้างแค่ครึ่งขวดครับนี่ นี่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  นี่ครับ สิงห์น็อตนะครับ เสือน็อตนะครับ เจ้าพ่อใบกระท่อมนะครับ แห่งบ้านไผ่เลยครับ ติดต่อเขาได้นะครับ ผ่านมาผ่านไปนะครับ แล้วบางบางวันอาจจะเจอเยี่ยวผสมด้วยนะครับ เพราะว่าของมันขาด
แล้วมาหวังยังกับผม
นี่แหละครับ
ขนาดเนาะ มียาฉีดพอมันจะขาด
ยกมีให้ทุกอย่างยกเว้นเงิน
การด้วยอีเด็ก
ผู้สาวเดี๋ยว
เออมึงไปหามาแต่ไหนด้วย
โอ้รุ่นนี้ไปหาพี่จะมาหาหอด ไม่ยิงเตะก็ แม่นบ่ ยิงชั่วข้าว
เห็นอยู่อยู่แถวเทือกที่ตกวังอ้ามามีอยู่สี่ห้าคน
โอ้บ่เอาดอกมัน
บ่มีบ่เนาะ
โอ้ยังว่าผมมี
นั่นแหละปลามันอยู่ในตอนแหละ มันก็
ไม่ขึ้นไปต้นแขนมันบ่ได้พัดจะตายหรอก
หาลอยเอ้ย
ดึงขึ้นดึงขึ้น ออกแห้งได้ไหมมึงนะ
มีแต่นี่ได้ยัง ตาผมหน่อยตัวตาผมเป็นเตกี้ สมุนไพรเต็มปอดเนาะ กูหนาแม่งกินทำทุกหายเลย
ตอนนี้เสือน็อตก็กำลังรื้อผักบุ้งอยู่นะครับ เจ้าพ่อใบกระท่อมแห่งบ้านไผ่นะครับ
ประกาศเขาหูเขาหักเลย
นะครับ
มวย
เจ้าพ่อใบกระท่อมนะครับ อันนี้ทั้งเคี้ยวทั้งดูดทั้งต้มนะครับนี่ เมาทั้งวันนะครับนี่ ตอนนี้กำลังดีดนะครับ ไม่ใช่ดีดธรรมดานะครับ
อันนี้อันนี้จานครับ
อันนี้ดูนะครับนี่ อาการของคนดีดใบกระน้ำกระท่อมนะครับนี่ ดูนะครับดู จะยก ขอนไม้ขึ้นจากสระเป็น ท่อนเลยนะครับนี่
บ่เอาด้วยวะ
ขายหยังแหน่อยู่พุ่น
ขายเขาขายเขา
แกงหยัง
ขายไก่ย่าง
ไก่ลมควันไฟนี่
อืม
จักสุกบ่สุกก็ฟ้าวยกออก
แม่นครับ
มันสิไหม้ก่อน ยกดีๆเด้อของผมสิสะเด้อนะ ออกแห้งแหน่เว้ยเฮ็ดงานมันคุ้มค่ามันก็จ้างแหน่
นี่เองทำนี่เนาะ
เออ ดึงให้มันหัวหลุดก็ได้ตัว
น้ำบ่
ไม่ผ่านแล้วครับเสือน็อตบ้านไผ่ครับไม่คุ้มค่าใบกระท่อมเลย
ถอดถอดถอดอย่างเลย
นั่นป้าอันบ่อนอยู่น่ะ
โอ้ย
สูบป้าก็บ่สำเร็จครับหว่านแหโอ้น้ำเลิกแห้ง สามหัวครับ
เอาบ่ได้
เอเล่เลยครับบ่แม่นป้านะครับคนสิตาย
คนจะคิวกินไปแล้ว
น้ำเลิกแห้ง เลิกอีหลีครับสามหัว
อันนี้ซาไผในลุง